คนที่สุราษฎร์แล้วทั่วประเทศตั้งแต่แม่ฮ่องสอนจดนราธิวาสเนี่ยอีกเป็นแสนคนเนี่ยจึงต้องเขียนให้ละเอียดถ้าอธิบายแต่ปากเปล่าเนี่ยหนูจะจับหลักไม่ได้ นะแต่ในเมื่อหนูรู้วิธีนี้แล้วนะพี่ขออธิบายปากเปล่าเสริมเพิ่มเติมให้นะทุกคนฟังให้ดีนะทั้งสิบเอ็ดช่องนี้เกิดจากเลขสิบเอ็ดตัวนี้บวกกันถูกป่ะ ซึ่งหนูรู้ว่าตอบเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้คิดในใจก็ได้ได้หกสิบหกใช่ไหม n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองไอ้หนูฟังให้ดีนะ แนวดิ่งนี่เท่าไหร่นะทั้งหมดเนี่ย สี่สิบสามที่เหลือตรงนี้ต้องอีก อีกเท่าไหร่นะเอ้ย มันต้องรวมกันได้หกสิบหกถูกป่ะต้องอีกยี่สิบสามถูกไหมเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยนี่อีกสี่ตัวเนี้ย ต้องอีกเท่าไหร่อีกยี่สิบสามเพราะตรงนี้มันสี่สิบสามมาแล้ว ตรงนี้ต้องอีกยี่สิบสามรวมกันถึงจะเป็นหกหกถูกไหมแต่เขาบอกว่าแนวนอนทั้งหมดตรงนี้รวม ex ด้วยนี่เท่าไหร่ ยี่สิบแปดแปลว่า x ต้องตอบห้าถูกไหมเพราะแค่สี่แค่ห้าตัวนี้มันยี่สิบสามถูกป่ะตรงนี้อีกห้าเป็นยี่สิบแปดพอดีไหมไม่ต้องจับปากกาทดเลยเนี่ยอาจารย์ท่านนี้ถือว่าใจดีนะใครที่อยู่ในห้องสอบถ้าควบคุมความตื่นเต้นไม่ได้จะนึกว่าโจทย์ข้อนี้ยากจริงๆง่ายไหมคะแนนช่วยเลยถ้าทำได้นะถ้าทำไม่ได้ก็จะช่วยเหมือนกันแต่ช่วยฉุดเห็นไหมนะฉุดให้อยู่กับที่โอเคนะครับเรียบร้อยทุกคนครับพาน้องไปสู่บรรยากาศต่างประเทศบ้างเห็นข้อสี่ไหมครับ นี่เป็นข้อสอบชิงทุนรัฐบาลอเมริกา นะเพื่อมาเรียนยังมหาลัยพนมเปญ เห็นไหม อเมริกามาเขมรเลยครับเร็ว ทุกคน ภาษาอังกฤษเราต้องฝึกไว้นะยิ่งเราอยู่สุราษฎร์เป็นเมืองท่องเที่ยวเรามีเกาะสมุยใช่ไหมทุกคนอ่านแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย พี่รู้ภาษาอังกฤษน้องดีใช้ได้เจอฝรั่งเนี่ยเขามาถามทางหรือเขามาทำอะไรในสุราษฎร์เนี่ยกล้าพูดกับเขาไหม อย่าไปอายภาษาอังกฤษต้องฝึกนะเคยเรียนกับพี่แนนมาแล้วเนี่ยต้องฝึกเจอฝรั่งเขาไปทักเลย Hello what is my name เห็นไหม มั่นใจเลยครับฝรั่งจะจากไปอย่างไร้สาเหตุถูกไหม เฮ้ยไอเด็กคนนี้คงจะคุยต่อไม่ได้แล้ว ไอ คิว มันร้อยแปดสิบ what is my name เห็นไหมแล้วมันก็จะจากไปหนูพี่รู้ว่าภาษาอังกฤษหนูดีมากพี่จึงแปลมาให้นะครับเห็นไหมแต่จริงๆอ่านไม่ยากนะ let แปลว่าอะไรให้ เอส เอ็น และ ที เอ็น เป็น B แปลว่าเป็นนี่น้อง the respective sum แปลว่าผลบวกนะของ n เทอมแรกของอนุกรมสองชุด respective แปลว่าอะไรใครรู้ ตามลำดับ แปลว่าตามลำดับนะถ้าใครไม่รู้พี่บอกให้นะครับภาษาอังกฤษพี่ก็ไม่ดีมากหรอกแต่พอได้นะครับนะพี่ก็ใช้ประโยคที่พี่สอนน้องแหละคุยกับฝรั่งไม่ต้องคุยต่อนานถูกไหม What is my name มันไปเลยเนาะครับ นี่แล้วเขาถามหนูว่าอะไรพจน์ที่สิบเอ็ด อัตราส่วนเป็นใครไอ้หนูเห็นไหมพี่แปลให้ น้อง แปลให้เรียบร้อยสวยงามเขาบอกว่ามีผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตสองชุดเป็นอัตราส่วน เจ็ด n บวกหนึ่ง ต่อ สี่ n บวกยี่สิบเจ็ด จงหาอัตราส่วนของพจน์ที่สิบเอ็ดว่าตรงกับช้อยข้อไหน ให้หนูสักครึ่งนาที ไหนลองดูสิ ครึ่งนาทีพอได้นะเกินกว่านี้พี่เสียดายเวลานะครับช้อยเป็น A B C D E ข้อ E undetermined แปลว่าอะไร ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะมั่วข้อไหนถูกไหมนะ determine แปลว่าอะไรนะตัดสินใจถูกเปล่านะมิอาจตัดสินใจได้เพราะเกิดอาการลังมันฝรั่งอบกรอบลังอะไรลังเลถูกไหม ได้นะครับเอา ที่อย่างนี้หัวไวนะกินประจำที่ท่านะเร็วอ่ะทุกคนเคลียร์ไหมเคลียร์ถ้าเคลียร์ปุ๊บถามหนูคำหนึ่ง หนูคิดยังไงเนี่ย ข้อนี้ถือว่าอำมหิตเหมือนกันนะถ้าคนที่ทำไมครับเบสิกไม่แน่นเนี่ยใจจะเสียเลยทุกคนมองให้ดีเขาบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหม เอส เอ็น เนี่ยเป็นผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมชุดหนึ่ง ที เอ็น ก็เป็นอีกชุดหนึ่งถูกไหมใช่ไหมอัตราส่วนเป็นใครนะเจ็ดอะไรครับ เจ็ด n บวกหนึ่ง ต่อ สี่ n บวกยี่สิบเจ็ด นี่พี่ช้างเขียนเป็นเศษส่วนแบบนี้เห็นชัดไหมชัดแล้วเขาถามหนูอย่างนี้ครับ ถามหนูว่า อีพจน์ที่สิบเอ็ดของชุดนี้กับพจน์ที่สิบเอ็ดของชุดนี้ทุกคน พี่ให้ เอ สิบเอ็ด แทนพจน์ที่สิบเอ็ดของอนุกรมชุดแรกกันแล้วกันนะ ต่อมาพี่ให้ บี สิบเอ็ด แทนพจน์ที่สิบเอ็ดของอนุกรมชุดที่สองอย่างนี้ทุกคนตามทันไหมทันนะ เอ สิบเอ็ด เป็นพจน์ที่สิบเอ็ดของชุดแรก บี สิบเอ็ด เป็นพจน์ที่สิบเอ็ดของชุดที่สองเขาถามว่า อัตราส่วนตรงนี้ ratio แปลว่าอัตราส่วน R A T I O อ่านว่า ratio นะอย่าอ่าน ratio นะน่าเกลียดเห็นไหม ratio ตัวนี้ตอบเท่าไหร่ ทุกคนฟังให้ดีครับถ้าทุกคนทราบพจน์ที่ n ของชุดแรก แล้วทุกคนแทน n ด้วยสิบเอ็ดเกิดพจน์ที่สิบเอ็ดไหมเกิด ถ้าทุกคนทราบพจน์ที่ n ของชุดที่สองแล้วแทน n ด้วยสิบเอ็ดเกิดพจน์ที่สิบเอ็ดของชุดที่สองไหมเกิดจับมาหารกันตอบไหมตอบคราวนี้ปัญหาคืออะไรครับ พจน์ที่ n ของแต่ละอนุกรมคือใคร หนูพจน์ที่ n ของแต่ละอนุกรมคือใครทุกคนฟังพี่ดีนะใครที่เรียนมาเข้าใจเรื่องอนุกรมเลขคณิตเนี่ยจะต้องบอกได้ อนุกรมเลขคณิตนะครับ พจน์ที่ n หรือ เอส เอ็น ตัวนี้อ่านว่าอะไร ผลบวก n พจน์แรกขอโทษไม่ใช่พจน์ที่ n ผลบวก n พจน์แรกหรือ เอส เอ็น ตัวเนี้ยนะ sum of first n term เนี่ยนะนะจะต้องอยู่ในฟอร์มไหนทุกครั้ง พหุนามกำลังสองบวกพหุนามกำลังหนึ่งสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมที่พี่ช้างเขียนให้เนี่ยคือตัวเลขแต่พี่ไม่อยากจะเปิดเป็นตัวแปรพี่เลยเรียกมันว่าสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยม ทำไมพี่ถึงมั่นใจว่าต้องเป็นอย่างนี้เสมอหนูเรียนมาแล้วหนูพอจำสูตรได้ไหม เอส เอ็น ของอนุกรมเลขคณิตสูตรว่าไงนะ n ส่วนสองคูณใครบ้าง เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น แบบนี้ถูกไหมหรือใครอีกเร็ว อีกส่วนหนึ่ง เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณอะไรครับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ถูกไหมนี่คือผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตทุกคนดูสิ วงเล็บนี้ถูกคูณด้วย n วงเล็บนี้ถูกคูณด้วย n ออกมายังไงต้องติด n แน่นอนจริงไหม จะมีตัวเลขโดดๆอยู่ได้ไหมไม่ได้ไม่มีทางเลย ไอ้หนูฟังพี่นะถ้ามีใครมาอำหนูนะว่าเธอเมื่อคืนฉันเห็นอนุกรมเลขคณิต ฉันฝัน เอส เอ็น เท่ากับ n กำลังสองบวกสามหนูก็บอกเลยฉันก็ฝันเห็นเธอไปเรียนรามอยู่เห็นไหมนะฝันแม่นเลยน้องครับอีบวกสามเนี่ยมันจะมายังไงเป็นไปได้ไหมไม่มีทางเพราะหนูดูดิทั้งสองวงเล็บนี่ทำไมครับมันถูกใครคูณอยู่ถูก n คูณอยู่ยังไง เอส เอ็น ต้องติด n ทุกครั้งจะไม่มีทางมีตัวเลขโดดๆอย่างนี้ถ้าแบบนี้ทำไมครับเกิดขึ้นไม่ได้ไม่ใช่อนุกรมเลขคณิตถูกไหม ทุกคนฟังพี่ พอน้องรู้ลักษณะของอนุกรมเลขคณิตว่า เอส เอ็น ต้องเป็นอย่างนี้แล้วนะ หนูต้องรู้สูตรซุปเปอร์ลัด ในการหา เอ เอ็น ด้วย คนอื่นเนี่ยเขาจะทำโดยการจับ เอส เอ็น ตั้งลบ เอส เอ็น ลบหนึ่งหนูอย่าทำนะ ศิษย์สำนักช้างน้อยตัวจริงจงฟัง เอ เอ็น พี่ช้างจะให้สูตรซุปเปอร์ลัด เอ เอ็น จะตอบสองคูณสี่เหลี่ยมคูณ n บวกด้วย สามเหลี่ยมลบสี่เหลี่ยมพิสูจน์ได้นะครับแต่เนื่องด้วยเวลาจำกัดมากพี่ขอให้หนูนำไปใช้เลยนะมาพิสูจน์เสียไปห้านาทีเฉลยไปอีกสองข้อแล้วถูกไหมทุกคนจดไว้ก่อนเลยครับเร็ว ถ้า เอส เอ็น ของอนุกรมเลขคณิตอยู่ในฟอร์มสี่เหลี่ยม n กำลังสองบวกสามเหลี่ยม n เอ เอ็น จะตอบสองคูณสี่เหลี่ยมคูณ n บวกสามเหลี่ยมลบสี่เหลี่ยม ได้ไหม อาทิเช่นพี่แถมก่อนนะนี่อาทิเช่น ทุกคนจดครบนะครับอ่าพี่ขอเลื่อนขึ้นไปตรงนี้ ถ้าพี่มี เอส เอ็น เท่ากับ n กำลังสองบวก ห้า เอ็น แล้วพี่ถามพวกเราว่า เอ เอ็น มีค่าเท่าไหร่ พวกเรายิ้มเลยช้าๆนะบอกพี่ก่อนนี่เป็นครั้งแรกพี่ทำช้าๆให้ สี่เหลี่ยมเลขอะไรนะ สี่เหลี่ยม n กำลังสองสี่เหลี่ยมเลขหนึ่งสามเหลี่ยม เลขห้าเยี่ยมเลยครับพจน์ที่ n ตอบสองคูณสี่เหลี่ยมคูณ n ดังๆออกมาก็ได้สอง สอง n เลยเห็นเปล่าบวกด้วยสามเหลี่ยมลบสี่เหลี่ยมพูด ห้าลบหนึ่งเหลือ จบไหมจบพจน์ที่ n ตอบ สอง เอ็น บวกสี่เพื่อนหนูคนอื่นไม่รู้คิดวิธีตรงนะคิดเป็นนาทีเลยหนูเดินไปถึงเขียน เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น บวกสี่เขย่าเขาเพื่อนแล้วเดินออกมาเห็นไหม นะเพื่อนจะเจ็บกระดองใจมากเลยถูกป่ะเห็นไหมสบายมากนี่เป็นตัวอย่างนะเอาละเรียบร้อยยังถ้าเรียบร้อยเราจะกลับมาสู่โจทย์ของเราทุกคนครับ นะ ทุกคนเห็นตัวนี้ไหม ไหนบอกพี่ช้างดิ เอส เอ็น ต่อ ที เอ็น เป็นอย่างนี้หนูว่า เอส เอ็น เป็นใคร หลายคนเลยครับกำลังจะอ้าปากพูดว่า เอส เอ็น เป็น เจ็ด เอ็น บวกหนึ่ง แต่พอพูดว่า เจ็ด เอ็น บวกหนึ่ง ใจหนูเสียไหม ใจหนูเสียแล้วมันจะมีบวกหนึ่งมาได้ยังไงบอกแล้วว่า เอส เอ็น ของอนุกรมเลขคณิตห้ามมีตัวเลขลอยๆถูกไหมยังไงต้องติด n ถูกเปล่า เนี่ยตรงนี้เองถ้าคนที่ basic ไม่แน่นนะจะคิดไม่ได้ถ้าคนที่ basic แน่นสบายมากไอ้หนูดู นี่ ถ้าหนูเข้าใจจริงหนูบอกเลยครับ เอส เอ็น กับ ที เอ็น ของอนุกรมเลขคณิตสองชุดนี้ต้องเป็นใครครับ เจ็ดอะไร เจ็ด เอ็น กำลังสองบวก n กับใคร สี่ เอ็น กำลังสองบวก ยี่สิบเจ็ด เอ็น ทุกคนว่าที่พี่พูดเนี่ยเป็นจริงไหม พอหนูจับสองตัวนี้มาหารกันดึงใครออก ดึง n ออกมาตัดกันมันจึงเหลือ เจ็ด เอ็น บวกหนึ่งต่อ สี่ เอ็น บวกยี่สิบเจ็ดอย่างที่โจทย์กำหนดมาหนูเข้าใจยัง เนี่ยคือ เอส เอ็น จริงๆของมันหนูยิ้มแล้วหา เอ เอ็น กับ บี เอ็น ยิ้มเลย เห็นไหม พอพี่ให้ เอ เอ็น แทนพจน์ที่ n ของอนุกรมชุดแรก บี เอ็น แทนพจน์ที่ n ของอนุกรมชุดที่สองไอ้หนูตอบพี่มาครับด้วยความมั่นใจสี่เหลี่ยม เจ็ดสามเหลี่ยมหนึ่งสูตรลัดว่าไงนะ พจน์ที่ n ตอบ สองคูณสี่เหลี่ยม n บวกสามเหลี่ยมลบสี่เหลี่ยมสองคูณสี่เหลี่ยม n พูด ใครไม่พูดขอให้ปากตัวเล็กตอนพูด ขอให้ n ไม่ติดพูด สิบสี่ n เห็นไหมน้องไสยศาสตร์มีจริงน้องครับทุกคนยังห่วงอนาคตทุกเปล่าสามเหลี่ยมลบสี่เหลี่ยม หนึ่งลบเจ็ดเป็นลบหกแสดงว่าพจน์ที่ n เป็น สิบสี่ n ลบหกถูกไหมของใครนะ ชุดแรกนะชุดแรกต่อมาชุดที่สองบอกพี่อีกครั้งสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม สี่บางคนบอกหนูเอาคูณสองเลยค่ะหนูเก่งจัดเห็นไหมเอาขออภัยด้วยเอาคูณสองเลยใช่ไหมอ่าสี่เหลี่ยมสี่สามเหลี่ยมยี่สิบเจ็ดพจน์ที่ n บี เอ็น ตอบสองคูณสี่เหลี่ยมคูณ n พูด แปด n เห็นไหมเมื่อกี้เพื่อนตอบตัวนี้เลยครับเพื่อนเขามองข้ามช็อตเห็นไหมนะเอาละต่อมาสามเหลี่ยมลบสี่เหลี่ยม ยี่สิบเจ็ดลบสี่เหลือยี่สิบสาม สบายแล้วน้องสบมสบายมากไหม เอ เอ็น รู้ บี เอ็น รู้โจทย์ต้องการใครนะ เอ สิบเอ็ด ส่วนอะไรนะ บี สิบเอ็ด โอ้น้องเห็นแล้วอยากจะหัวเยาะเราะเห็นไหม งงไหมเยาะเราะเท่ากับเลาะเยาะสลับที่การคูณเห็นไหมเอาละใส่ลงไปกลายเป็นสิบสี่คูณ สิบเอ็ด ลบหก แปด คูณสิบเอ็ดบวกยี่สิบสามหนูคิดเลขสิบสี่คูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ สิบสี่คูณสิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบคูณอีกหนึ่งได้สิบสี่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ลบหกเหลือ เลขที่ออกหนึ่งสี่แปดเห็นไหม งวดหน้าครับอย่าเล่นเยอะเร็ว แปดแปดเมื่อเช้านี้เราเพิ่งทำซาวแท็กมาเห็นไหมบวกอีกยี่สิบสามพูด ตองหนึ่งเจ้ามือกินห้าเด้งรอบวงเห็นไหมเอาแม่อะไรตัด บอกหนูจะรู้ไหมแม่อะไรแม่ แม่สามสิบเจ็ดครับสามสิบเจ็ดสี่ครั้งจะได้ร้อยสี่สิบแปดสามครั้งจะได้ร้อยสิบเอ็ด สิริรวมแล้วอัตราส่วนจึงเป็นสี่ต่อสามตอบช้อยข้ออะไรนะ ข้อ A จบไหมจบเพียงออกคราวหน้าวะเดือนตุลา นะคนอื่นซีดหมดหนูเจอโจทย์ข้อนี้อีกครั้งหนูอ้างเลยจากการจำได้ สี่ต่อสามถูกไหม <laughs> ยากนะเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะอย่าล้อเล่นนะโอเคไหมสบายแล้ว ทุกคนหนูว่าวิธีที่พี่เฉลยให้เนี่ยสั้นหรือยัง สั้นแล้วแต่มันมีสั้นกว่านี้นะ ประเภทสิบห้าวินาทีตอบเดี๋ยวพี่จะแถมให้ เพื่อพวกน้องโดยเฉพาะเลยวันนี้ใครไม่ดูรายการ Student Channel ของเราทำไมครับจะต้องเสียดายมากเลยเนาะครับนะแต่ไม่เป็นไรเข้าไปดูย้อนหลังได้นะนะครับอ้าวพร้อมยังถ้าพร้อมพี่จะแถมวิธีซุปเปอร์ลัดให้ ซุปเปอร์ลัด เห็นไหม ซุปเปอร์ลัดพร้อมยัง ไอ้หนูเขาบอกว่าอะไรนะ เอส เอ็น ต่อ ที เอ็น เป็นใคร เจ็ด เอ็น บวกหนึ่ง สี่ เอ็น บวกยี่สิบเจ็ดใช่ไหม แล้วถามหนูว่าอะไรนะ ถามหนูว่า พจน์ที่อะไรสิบเอ็ด ของอนุกรมทั้งสองชุดอัตราส่วนเป็นใคร ทุกคนครับซุปเปอร์ลัดทำยังไงฟังให้ดีนะ เขาถามอัตราส่วนพจน์ที่สิบเอ็ดถูกป่ะ นี่หนูทำอย่างนี้เลยครับ หนูแทน n ด้วยเลขที่พี่จะบอกต่อไปนี้แทนลงในไหนรู้ไหม แทนลงในอัตราส่วนที่โจทย์ให้ ไม่ต้องไปหา เอส เอ็น ไม่ต้องไปหา เอ เอ็น แทนเปี้ยงลงไปในนี้เลยแต่ปัญหาคือแทนด้วยเลขอะไรถูกไหม ทุกคน พจน์ที่เท่าไหร่นะ สิบเอ็ดใช่ไหมหนูแทนด้วย สองคูณอัตราส่วนพจน์ที่โจทย์ให้ ลบหนึ่ง ทุกคนครับต้องการอัตราส่วนพจน์ที่สิบเอ็ดแทน n ด้วยสองคูณสิบเอ็ดลบหนึ่งฟังพี่ต้องการอัตราส่วนพจน์ที่ห้าแทนด้วยใคร สองคูณห้าลบหนึ่งต้องการพจน์ที่เก้าอัตราส่วนพจน์ที่เก้า สองคูณเก้าลบหนึ่งต้องการอัตราส่วนพจน์ที่ติ๋ม สองคูณติ๋มลบหนึ่งเยี่ยมเลยเห็นป่ะก็ติ๋มก็เป็นตัวเลขตัวหนึ่งถูกไหมบางคนบอกพี่ช้างชอบยกแต่ติ๋มติ๋ม ชื่อแฟนเก่าเห็นไหม <laughs> นะอ้าวเท่าไหร่ครับเร็วคนของแฟนชื่อโบราณมากเลยนะติ๋มนะ เท่าไหร่นะเออยี่สิบเอ็ดเอายี่สิบเอ็ดก้อนเนี้ย ที่พี่ดอกจันไว้เนี่ยแทนลงตรงไหนแทนลงตรงนี้เลยไอ้หนูดูนะ เจ็ดคูณยูฮู ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งยูฮู เร็วชาติก่อนเป็นกาวชาตินี้ร้องยูฮูบวก ยี่สิบเจ็ดข้างบน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปดข้างล่าง แปดสิบสี่บวกอีกยี่สิบเจ็ดอุ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ออกมาเลขเดียวกันไหม สี่ต่อสามไหม เห็นป่ะน้องสบายเลยน้องเนี่ยคิดในใจเลยจบไหมจบทุกคนเห็นอีกสองข้อที่เหลือไหมคือข้ออะไร ข้อห้าและข้อหกพี่ให้ข้อละ ครึ่งนาทีใครคิดเกินนี้น่าเกลียดเลยน้องครับนะเร็วข้อห้าและข้อหก พร้อมยังพร้อมยัง ไหนตอบปากเปล่าสิข้อห้าตอบ อัตราส่วนของพจน์ที่เก้าคือ คือ หนูแทน n ด้วยเลขอะไรบอกพี่ช้างก่อน เออแทน n ด้วยเลขอะไรนะ สองคูณอะไรครับ สองคูณเก้าลบหนึ่งแทน n ด้วย ด้วยสิบเจ็ดถูกเปล่าใส่เปี้ยงลงไปในโจทย์ออกมาตอบ คนบอกได้ห้าสิบห้าส่วนเจ็ดสิบเจ็ดเอาแม่สิบเอ็ดตัดแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ ห้าต่อเจ็ดจบไหมจบคิดเลขทันพี่ไหมได้ห้าต่อเจ็ดไหม อ่ะ เดี๋ยวหมดสองข้อนี้พี่จะให้หนูเบรกแป๊บหนึ่งก่อนนะอ่าทุกคนครับมาเตรียมตัวพี่ช่วยพี่ช่วย ทุกคนเขาบอกอย่างนี้ใช่ไหม ในข้อที่ห้าเนี่ยนะ โจทย์ทุกคนมีอยู่แล้วนะ เอส เอ็น ต่อ ที เอ็น เป็นใครครับเร็วพูด เอส เอ็น ต่อ ที เอ็น เป็น สาม เอ็น บวกสี่ถูกไหม ส่วนอะไรครับ สี่ เอ็น บวกเก้าแล้วต้องการอัตราส่วนของพจน์ที่อะไรพจน์ที่เก้านี่ เอ เก้า คือพจน์ที่เก้าของชุดแรก บี เก้า คือพจน์ที่เก้าของอะไรนะชุดที่สองหนูแทน n ด้วย อยากร้องไห้เท่ากับสองคูณ พจน์ที่เก้าเออสองคูณเก้าลบหนึ่ง สิบแปดลบหนึ่งเหลือใครสิบเจ็ดใส่เปี้ยงลงไปสามคูณสิบเจ็ดได้ห้าสิบเอ็ดบวกอีกสี่ข้างบนนี่เท่าไหร่แล้วรอไว้ก่อนเลยเนี่ยห้าห้าข้างล่างสี่คูณ สิบเจ็ดแล้วบวกอีกเก้า สี่คูณสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ หกสิบแปดบวกอีกเก้าเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเอาแม่สิบเอ็ดตัดสิบเอ็ดห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ดเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดจบไหมจบตอบห้าต่อเจ็ดถูกไหมทุกคนครับอย่างนั้นข้อหกหนูอย่าปล่อยมันไว้ข้อหกมาลุยพร้อมกันเลย จดได้นะเห็นไหมสั้นๆบรรทัดเดียว แต่ต้องเป็นแนวนี้นะหนูถึงทำอย่างนี้ได้นะครับแล้วจะเซฟเวลามหาศาลเลยนะคนอื่นคิดสามนาทีครึ่งหนูคิดครึ่งนาทีเอาสามนาทีไปช่วยข้ออื่นได้ไหมได้เอาละพร้อมไหมถ้าพร้อมนะจบข้อนี้เดี๋ยวพี่จะปล่อยหนูเบรกนะอ้าวมาในข้อที่หก หนูบอกพี่สิ เอส เอ็น ต่อ ที เอ็น ของเขาเป็นใคร สบายแล้ว เจ็ด เอ็น บวกสอง เนี่ยเพื่อนคิดเกือบตายหนูเดินก็ไปถึงเขียนคำตอบเห็นไหมปัดฟางตามเสื้อผ้าเพื่อนออกเห็นไหมเศษฟางที่เกาะเพื่อนอยู่เห็นเปล่าทุกคนยิ้มเลยน้องครับมา A อะไรนะต้องการอัตราส่วนของพจน์ที่ห้า เอ ห้า ต่อด้วยอะไร บี ห้า ไอ้หนูตะโกนดังลั่นมั่นใจ แทน n ด้วย สองคูณอะไรนะ สองคูณห้าแล้วทำไมครับลบหนึ่งเท่าไหร่ เออเก้าใส่สิเจ็ดเก้า หกสิบห้าถูกไหม แบบว่าอย่างนี้นะนักเรียนอนุบาลควายน้อยของเรา <laughs> ล้อเล่นเจ็ดเก้าเท่าไหร่หกสามบวกสองเป็นหกห้าโอเคไหม อายุงงงิง ไม่งงนะอ้าวต่อมาเก้าบวกสี่ สิบสาม สิบสามหนึ่งสิบสามสิบสามสองยี่สิบหกเท่าไหร่นะห้า คนบอกอุ้ยพี่ช้างสวยแล้วห้าอย่างเดียวหนูจะตอบยังไง วันหนึ่งมันจะกลายเป็นห้าส่วนหนึ่งใช่ไหม นะก็คือห้าต่ออะไรพูดห้าต่อหนึ่งจบไหมจบถ้าหนูใช้วิธีนี้เร็วไหมโอ้ save เวลามากเห็นเปล่านะถึงขั้นสุดยอดต้องวิธีนี้เลยนะพอไหวไหมครับได้นะเอาล่ะ ทุกคน เดี๋ยวพี่จะบอกคำตอบเผื่อหนูจะไปคิดต่อในช่วงตอนเบรกหลังบอกสักสองสามข้อดีไหมเพราะอย่างเหลือเวลาประมาณสักนาทีเศษๆนะ อย่างข้อเจ็ดเนี่ยน้องครับนะข้อเจ็ด คำตอบคือ หนึ่งจุดเก้าแปด ข้อเจ็ดนะตอบ หนึ่งจุดเก้าแปด บอกเล่นๆไปก่อนนะครับ ข้อแปดตอบข้อ E ข้อแปดตอบข้อ E นะข้อเก้าตอบสิบเอ็ด ข้อเก้าตอบสิบเอ็ด อ่าเผื่อหนูคิดเล่นนะครับตอนเบรกนะข้อสิบนะข้อสิบตอบ ตอบข้อสี่ข้อสิบตอบข้อสี่ อ่ะโอเคบอกสัก สามสี่ ข้อนะอ้าวนะให้ทุกคนไปเบรกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพบกันในครึ่งหลังอีกนะครับเอาละครับครึ่งนี้ก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ